ห้องเรียนครูมนอนุบาล3/2สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูพี่ปอในหน่วยการเรียนรู้หน่วยสัตว์โลกน่ารู้นะคะ ในหน่วยนี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้าง เด็กๆตามครูพี่ปอมาเลยค่ะ
เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของสัตว์นะคะ ก็จะมีสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็สัตว์ป่าค่ะเด็กๆ สัตว์ชนิดแรกนะคะก็คือสัตว์บกค่ะ สัตว์บกเป็นสิ่งมีชีวิต มีทั้งสองขาและสี่ขาหรือมากกว่านั้นค่ะ จะอาศัยใช้ชีวิตอยู่บนบกส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ที่ใหญ่ๆก็คือพวกที่ออกลูกเป็นไข่เช่นไก่ค่ะ พวกที่ออกลูกเป็นตัวก็จะมี สุนัข ม้า หมู ช้าง พวกที่เป็นกระเป๋าหน้าท้องเช่น จิงโจ้ และพวกที่มีรก โดยส่วนใหญ่นะคะ สัตว์ตัวเมียจะมีนมให้ลูกได้กินค่ะ และสัตว์ชนิดต่อไปนะคะก็คือสัตว์น้ำค่ะ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำหรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำนะคะ หรืออาศัยอยู่บริเวณที่มีน้ำท่วมถึง สัตว์ในน้ำที่ใช้เป็นอาหารได้แก่สัตว์ในกลุ่มปลาค่ะเด็กๆ สัตว์ชนิดที่3นะคะก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็จะได้แก่กบ อึ่งอ่าง คางคก เขียด เต่า จระเข้ ลักษณะสำคัญของสัตว์กลุ่มนี้ก็คือหนังเรียบไม่มีเกล็ดนะคะ และจะมีผิวหนังที่ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ และสัตว์ชนิดที่4นะคะก็คือสัตว์ป่าค่ะ สัตว์ป่าคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ตลอดจนแมลงหรือแมงทุกชนิดค่ะ ที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติและอาศัยอยู่อย่างเสรี ทั้งในน้ำหรือบนบกนะคะ ปราศจากการควบคุมและการเลี้ยงดูจากมนุษย์ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้กันในลักษณะของสัตว์นะคะ คุณครูพี่ปอจะนำสุนัขมายกตัวอย่างนะคะ สัตว์ก็จะมีหู มีตา มีปาก มีจมูก มีหาง มีขา แล้วก็มีลำตัวค่ะเด็กๆ แล้วต่อไปเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของอาหารของสัตว์นะคะ ก็จะมี อาหารเม็ด รำ และหญ้าเป็นต้นค่ะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภทนะคะ จะมีคอก มีเล้า มีกรง มีรัง และโพรงเป็นต้นค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของสัตว์นะคะ ก็จะสามารถทำเป็นอาหารได้ค่ะ เช่น ไข่ไก่ เนื้อสัตว์ เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถนำมาใช้แรงงานได้ เช่น ช้าง ควาย และม้าค่ะ และเรามาดูโรคที่ติดต่อจากสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะมี 1. โรคพิษสุนัขบ้า เป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ 2. โรคหอบหืด เชื่อว่าเกิดจากการแพ้ขนสัตว์ หรือเกิดจากขนสัตว์ค่ะ 3. โรคเชื้อราบนผิวหนังนะคะ ติดต่อได้จากการสัมผัส ซึ่งอาจจะทำให้เกิดผื่นคันตามร่างกายค่ะ 4. โรคติดเชื้อจากแผล เช่นโรคบาดทะยัก และติดเชื้อของผิวหนัง และเนื้อเยื่ออย่างเฉียบพลันได้ค่ะ เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ
ต่อไปคุณครูพี่ปอมีคำถามมาถามเด็กๆค่ะ ว่าสัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์ป่า 1. สิงโต 2. หมูค่ะ
มีใครตอบครูพี่ปอได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยคือสิงโตนะคะเด็กๆ มีใครตอบถูกบ้าง ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกสัตว์โลกน่ารู้ไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยความตั้งใจและทำด้วยตนเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยถัดไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย